ทำไมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ยล้ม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 อะไรฮะ ฮะเล่นทำหามเหรอเล่นทำหามเหรอเดี๋ยวก่อนมึงหามกับกูนะฮะหามหามเหรอ ฮะ
เพื่อนระวังตัว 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 เพื่อนระวังตัว
โอ้โห นี่กูจะปางตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยไอ้แจ๊ดโอ้ย เฮ้ยมึงเมาปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวตลกบ้านพ่อตีท้ายทอยไอ้เวรเอาถึงตายเลยเหรอวะ อะไรอะไรอะไร
หนีดิเว้นไอ้หนีก่อนไปนั่งละ
ไปเลยไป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 
พี่นุ้ยตรงนี้เนี่ยค่ะที่เขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นตีกันเป็นประจำเลยอะ
จริงตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหตีกับคู่อริใช่ไหม
เฮ้อตีไก่ ตีไก่
อุ้ยจะบ้าเหรอเรามาทำข่าววัยรุ่นตีกัน
ไม่ก็หมายถึงว่าเขาตีไก่กันก่อนแล้วก็แพ้ถึงขั้น
พอแพ้เสร็จปุ๊บ
แทงกันเลยพี่นุ้ย
แทงคน
เฮ้อแทงหวย
อะไรวะแพ้ตีไก่แต่ไปแทงหวย คุณดีๆนะโถแผ่นฟิล์ม
หยอก หยอกหยอกเห็นข่าวมันซีเรียสหนูก็ไม่อยากให้เครียดยังไงคะ
โอเค โอเคงั้นเรารายงานข่าวไปให้พี่เขาเลย
ได้ได้ค่ะ
โอเคนะพร้อมพร้อมพร้อมห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรา
คัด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 เอ่อโทษโทษโทษผมผมมันบังนิดโทษนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวจะดูไม่ดีเราเป็นนักข่าวขออีกทีพร้อม ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับโจ๊กเกอร์นิวรายงาน
คัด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  ห่างไม่ห่างไปนิดหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ตัดตรงนี้นะโทษโทษตัดตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็โชว์โลโก้เราด้วย
อ่าอ่า
จ้ะเพราะงั้นเสียงมันไม่เข้าห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับโจ๊กเกอร์นิวรายงานนะโอ้ย
คัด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  ไม่จะยืนตรงนี้หรือยืนตรงนี้ สวัสดีครับ
พี่นุ้ยหนูหนูว่ามันจะไม่ได้รายงานข่าวแล้วนะ
เอาข่าววัยรุ่นตีกันไง
เดี๋ยวมันจะเป็นข่าวเราแทนนะ
เรื่องนี้อย่าให้รู้ถึงหูพี่พุทธนะ เขาชอบตามไปเก็บกล้องวงจรปิดด้วย พร้อมห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับโจ๊กเกอร์นิวรายงานค่ะซึ่งตรงจุดนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นจุดนะคะที่มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะตีกันเป็นประจำเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมีกลุ่มวัยรุ่นมาแล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะคะมีคนเดียวนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบนะคะว่าจะมีกลุ่มอื่นอีกไหมนะคะอ่ะ มีมีอาวุธด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เฮ้ยมีรถด้วยแหมถ้าได้รถสักคันนะกูจะตามไปกระทืบพวกมึงเลย
พี่กำลังหารถอยู่เหรอคะ เชิญเลยค่ะพอดีเลยพอดีเลยค่ะ หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะใหม่ Hilux Revo ดี แซด Edition ที่มาพร้อมช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension ทำให้ขับสนุกเกาะถนนทั้งนิ่งทั้งหนึบทั้งแน่นขับแบบปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้นเลยค่ะ
และมาพร้อมกับความแสบดุดันด้วยดีไซน์ Blackout โฉมใหม่ และไฟหน้ารมดำแบบ bi-beam แอล อี ดี จะแต่งแบบไหนก็โดนใจชาวแซดอย่างเช่นตัวอย่างรถแต่งคันนี้ก็มาจากกิจกรรมอาชีวะท้าแต่งแซดปี สอง จากทีมฉลามแซดจากวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอม จังหวัดพัทลุงในคอนเซปต์ Shark Z
สนใจทดลองขับ Hilux Revo ดี แซด Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบแซดให้โลกเห็นไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โห สุดแสบๆแบบดุดันแบบนี้นะแหมมาทางพี่เลยน้องงั้นจัด Hilux Revo ดี แซด Edition มาให้พี่หนึ่งคันเดี๋ยวพี่จะเอารถเนี่ยไปตามล่าไอ้พวกจิ๊กโก๋ที่มาทำพี่
จัดไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะได้เลยค่ะพี่
ได้เลยเฮ้ยใครเห็นเพื่อนพี่บ้างเนี่ยเฮ้ยไอ้ตั๊กไอ้ตั๊ก ไอ้ตั๊กเฮ้ยเร็วไอ้ตั๊ก
แน่จริงมึงเข้ามาเดี๋ยวโอ้โหโอ้ย
ไอ้ตั๊ก
เฮ้ย แน่จริงมึงต่อยกูเลยหนึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นน่ะพากูมาส่งที่โรงพยาบาลด้วย
เฮ้ยรายงานเลยรายงาน
และตอนนี้นะคะกลุ่มวัยรุ่นนะคะกำลังปะทะกันดุเดือดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคาดว่าทั้งสี่คนน่าจะมาจากสี่แก๊งนะคะ
ไป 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 แผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์มรายงานข่าวอยู่นี่ลูก
ไม่ใช่พี่
มีข่าวอยู่
ผมจะไหว้น้องเขาช่วยผมด้วยคุณช่วยผมด้วย
ช่วยเพื่อน
ผมโดนทำร้าย
อันนี้อันนี้มามาจากแก๊งไหนคะ
แก๊งแก๊งแก๊ง แก๊งเรา
ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆคุณมุ่งไปหาถาดอย่างนั้นเหรอครับ ระวังนะฮะอุ้ยคนแรกโดนไปแล้วคนแรกโดนไปแล้ว
ตอนนี้คนที่สองกำลังมาแล้วค่ะ
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
ไหนอะ
มึงทำเพื่อนกู โอ๊ย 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 โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยตีกันอุ้ยโดนสปาร์ต้าหัวเปิดเลย
โอ้ยโอ้ยเฮีย ต่อยต่อยนี่กูจะไปทางนู้นเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
มึงจะดึงมาทำไมเล่าปล่อยกูจะไปนู้น
ก็รอคิวบูมันอิ่มหมดดิ
อ๋อ โอ้ย โอ้ย
เป็นเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
เออคือตอนนี้นะครับผมโดนไอ้พวกฝั่งนู้นนะครับมันรุมทำร้ายร่างกายผมครับผมอยากจะให้คุณ
ลุงลุงลุง ไม่เอา
ตอนนี้นะคะ
ลุงยังโดนคนแก่ยังโดนอ่ะ เป็นไงรายงานเลยรายงานพี่บุญเลย
ขอความช่วยเหลือแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมารอลุ้นกันนะคะว่าจะตีกันท่าไหนต่อนะคะ
มึงเจอกูแน่มึงต้องตาย มึงจำเอาไว้ มึงทำร้ายกู
ต่อยกูดิ
อย่างกูไม่เคยยอมแพ้ใครเว้ย
ต่อยกูเลย
กูมีเลือดนักสู้อยู่ในตัว
ต่อยกู
กูจะ มึงกูจะพ่อแม่ของมึงด้วยมึงคอยดูคนอย่างกูไม่เคยมากลัวใครมึงจำเอาไว้มึงจำเอาไว้
พี่พี่ต่อพี่
วันนี้กูเจ็บแต่วันหน้า
ต่อยแล้วครับแบตจะหมดแล้วพี่
โอเคเดี๋ยว
อุ้ยโดนปังไอตัวใหญ่โดนไอตัวใหญ่โดน
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
มีเรื่อง
ไปนะครับ
นั่งหลังฉากเมื่อกี้นี้บอกว่าชอบน้องแผ่นฟิล์มครับ
เฮ้ยคนละคนละพวกออกไปถามคนที่โดนเรื่องอะไรกัน
โดนเรื่องอะไรคะ
แย่งผู้หญิงกันหรือเปล่าแย่งผู้หญิงกันหรือเปล่าถามสิ
กำลังตั้งชื่อเรื่องอยู่ครับดูแลตัวเองดีๆนะฮะผมเป็นห่วงจุกรู
จุกรู
ยังไงรายงานพี่พูดไปรายงานก่อน
ตอนนี้นะคะสถานการณ์กำลังตึงเครียดนะคะยัง
โดนไปกี่คนแล้วแผ่นฟิล์ม
ตอนนี้โดนไปสามคนเลยนะคะเรากำลังมารอลุ้นนะคะ
เฮ้ย กูทนดูพวกมึงมานานแล้วด้วย คนอย่างมึงเหรอ ต่อไปนี้นะพ่อมึงไม่ต้องมาเจอกูอีกชาตินี้มึงจะไม่มีโอกาสเจอกูสองคนอีกไปไปเพื่อน
เอา
ยุติการพอ ให้อภัยไว้เฮ้ย
เอา
ไอ้สัตว์เป็นมิตรกับกูอยู่คนเดียว มึงบ้าปะวะ
อุ้ยรายงานเลยมันไอ้พวกสองคนนั้นมันกลัวพี่ทอมดันดีหนีไปแล้ว
ไม่รู้มันไปไหนเนี่ย เออเฮ้ย
อะไร
มึงต่อยกูทีวะ มึงรักกูปะเนี่ย
ก็กูเพื่อนมึงให้กูต่อยมึงบ้าปะเนี่ย
กูไม่ชอบมึงอ่ะ
ต่อยกูต่อยเพื่อ
กูอยากเป็นศัตรูกับมึงมานานแล้ว
เอ้า ไอ้แจ๊ด
ยายมึงอ่ะที่ตายข้างครัวกูเอง
ขอบคุณมากกู บั่นไส้ยายกูมานานแล้ว
โอ้โห มึงจำบ้านหลังแรกมึงได้ไหม
วัดสวาย
ที่ไฟไหม้อ่ะ
เออ
นั่นแหละฝีมือกู
ขอบคุณมากนะประกันจ่ายเต็มๆเลย
มึงต่อยกูเถอะ
จะให้ต่อยใช่ไหม
เออ
อ๋อต่อยแล้วไป
เอาสิ
ต่อยแล้วไปทางนู้นได้เลยรอแป๊บ
รอแป๊บ
อ่า
รายงานเลยเขามีเรื่องกันเองแล้ว
ตอนนี้นะคะทั้งสองคนนะคะกำลังมีเรื่องกันเองนะคะซึ่งเกิดจากอะไรนะคะ
เอายังเอามา มาเลย
ลุกลุกเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งก่อนนะคะเดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ
โอ้ย
อาการอาการเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อืม อืมโอ๊ยอย่าทำผมโอ๊ยอย่าทำผม
ตามไปถามตามไปสัมภาษณ์แล้ว
โอ๊ย โอ๊ยนักข่าวบีบคอผมครับพี่
ใคร
นักข่าวบีบคอผม
ฮะ
นักข่าวคนนี้บีบคอผมครับจริงนะครับจริงๆด้วย
ใครฮะคุณคุยกับใครอยู่เนี่ย
อะไรฮะ
คุยกับใครอยู่ครับ
เอ่อนักข่าวอีกคนนะคุณคุณจิตบิ๋ม
จิตดี
มึงก่ออะไรเขาขนาดนั้นน่ะ
ไม่ใช่เขาเล่นตามมุก
ทำไมเล่นเล่นสายหื่นตลอดเลยอะแหมเพราะเมื่อกี้ยังพูดจาดีอยู่เลยโทรมาเหมือนมีอะไรร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมาแปลว่ามึงคิดการไกลนะไอ้แจ๊ด
อันนี้อันนี้ใครคะคุณแจ๊ค
เอาคุณก็เป็นนักข่าวคุณก็รู้นี่ เขาก็พอจะโด่งดังในโลกโซเชียลบ้าง
เขาเป็นนางน้องต่อหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นางน้องต่อครับไม่มีใครต่อครับไอเนี่ยต่อสายให้เนี่ย มึงก็เล่นอะไรโหไม่โทรแต่กูก็ต้องไปเนี่ยมันกลับมากูต้องไปเคลียร์อีก
มึงทำมึงเองกูเห็นกับตา ขาน้องเขาก็อยู่กับที่
แล้วพี่อ่ะพี่จะไม่ต่อยพี่จะไม่ต่อยมันก็บังคับพี่ต่อยอ่ะ
ตบมันเลย แล้วอยู่ใกล้ๆนะกระชากให้วิกหลุดเลยเดี๋ยวก่อน
เอาเงียบไปเลยทีนี้
อันนี้จะเคลียร์กันได้ไหมคะเนี่ย
ถ้ามึงไม่พูดอะกูเคลียร์ได้ อยู่เฉยๆเลยไปอยู่ตรงกล้องนู่นหลังกล้องนู่น
หนูต้องทำข่าวอะพี่พี่ต้องเข้าใจหนูด้วย
อ๋อเขาต้องรายงานพี่พุทธะ
ใช่ใช่หนูต้องรายงานพี่พุทธะค่ะ
ผมโดนต่อยครับ
เดี๋ยวมึงจะโดนกูตบด้วย
แล้วจะทำไมวะ แล้วจะทำไมวะ เฮ้ยเล่นตลกกัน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 
ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ